นะคะ เอาสำรองซันกับพี่นโมลงไปนะคะ ไปสัมผัสสนามนะคะ อยู่ค่ะ บอลมาที่ซันทันไหมซัน ซัน ซัน โอ้ย หลังเขาเร็วค่ะ ซันมีโอกาสครั้งแรกนะคะ แต่กองหลังเขาค่อนข้างเร็วค่ะ ตัวใหญ่ด้วย เบอร์ห้าสกัดทิ้งไปนะคะ ซันเปิดเลย น้องซันจะเป็นคนเปิดมุมนะคะ ยกเลย ยัด เข้า โอ้ยนิดเดียว ดันขึ้นดี ยิง โอ้เขาตัดเร็ว ซันยิง ติด ยิงอีกยิง ยิง เอ้ยไม่
พ้อกันแล้ว แล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น ที่ฮักกัน ด้วยฮักมันที่สองเฮามี พ้อกันแล้ว ขอให้อยู่จากมื้อนี้ไปฮอดมื้อตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพ้อกันเทื่อนี้เป็นนิรันดร